โอเค สวัสดีครับ Lomchoi Channel นะครับผม พอดีผมสิมาพากินยำครับ มากินนำกันครับ เด็กแล้วล่ะ โอ้ย เห็นบ่เนาะมันมันสิขวมครับ เดี๋ยว ผมจะตักโชว์ จึ๊ก อืมหนวดปลาหมึก
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับผมจากช่อง Lomchoi Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำยำกัน โอเคยำอะไรวะเนี่ยยำทะเล อันดับแรกนะครับ ทำน้ำยำมันก่อนเลย น้ำตาลปี๊บครับ เทลงไป อันนี้ โอเค โอ้ อันนี้น้ำตาลโตนดแท้เลยนะนี่ อ่า ต่อไปก็น้ำปลา โอเคบีบใส่นะครับ อืมเข้มซะเนาะใส่อะไรล่ะเข้มหนึ่ง พอดีละคิดว่าใส่หมด <laughs> ใส่ สอง โอเคเอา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  สามนาทีพอโอเค ครับ เสร็จแล้วก็ ขยี้ครับเดี๋ยวให้น้ำให้น้ำตาลมันแตกนะครับ อืออันนี้เรามาทำน้ำยำกันก่อน โอ้โห ของพวกนี้ผมผมเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ก็คือผมเตรียมไว้ก่อนแล้วอันนี้สุกหมดแล้วนะผมลวกเดี๋ยวให้น้ำตาลมันแตกไปก่อน โอ้แต่พี่หักเนาะอ่อนคักปานนี้ เบิ่งครับคนใส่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  โอเคกำลังสีกำลังสีเหนียวเหนียวหนืดหนืดไหม โอเคเอาซ้ำนี้ละจะเข้าแหลกปันใดพริกครับ ใส่หลายกับเผ็ดหลายครับ กินเผ็ดบ่ค่อยได้ มื้อนั้นก้อยกุ้งเผ็ดเผ็ด อันนี้เขาคนพริกใส่แล้วครับ อืม น้ำลายคือแตกเนาะบัดนี้เนาะ หมักเน่า บีบลงไป พี่น้องเอ้ยบีบหมักเน่าลงไปครับ มันเป็นจะสมเลยปะ หมักเน่าเขาหลายอยู่เด้ เห็นผมผมผมพาไว้หลายอยู่ มะนาวครับ สอง สองเปียงแล้วนะครับสองซี่ อันนี้สาม หมดนี่ละคิดว่า สี่ โอเค อร่อยแน่นอน เดี๋ยวมันเปรี้ยวเกิน เอาแค่นี้ก่อน ครับเราได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะชิมนะครับ ผมจะชิมดูก่อน มันเป็นรสชาติจังได โอ้ยเนาะ โอ้ย คือคนครับแต่ว่า อืม สม สมว่าปันใด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกเปียงหนึ่งเนาะ ครับบีบลงไปเลยครับ บ่มีในหรอก เอาในออกหมดแล้ว โอเคครับ ต่อไปนะครับ เอาสิใส่ผักลงไปก่อนเนาะ อันนี้ อันนี้ผักกะหล่ำ นี่ ลงไปก่อนเด้อ ผักลงไปก่อน โอ้ ผักกะหล่ำกับต้น อันนี้หัวหัวใหญ่เด้อนี่ ใส่ลงไป ผมหั่นไว้แล้ว มะเขือเทศครับ มะเขือเทศแล้วก็ ผักขึ้นชาย ผักขึ้นชายนะครับ โอเค แล้วก็ กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่ผมลวกไว้แล้ว โอเคเทลงไปเลยเนาะ บึบ โอ้ มันจะแซ่บแต่ว่า อย่างนี้ อันนี้ โอ้ ซิมเบิ่งได้บ่วะซิมเบิ่งได้ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแต่ผมซิมเบิ่งก่อน จากตอนจากตอน อื้อหือ อืม แซ่บแซ่บกินเล่นก็แซ่บครับปลาหมึกนี่ โอ้ลืมซิมกุ้ง เดี๋ยวให้มันข้นแล้วกันยังจังซิมเนาะกุ้งเนาะ ข้นซะก่อน เดี๋ยวสิเหลืออันนี้อีก ไอ ไอหมูย่อกับ กับปูอัด ปูอัดกับของปลอมดอกผมซิมมึงแล้ว มันปูอัดแท้มีแต่แป้ง โอเค จุกรูนี่นะครับ บึบเลยนะ บึบ โอ้กินเหมือนบนนอกบ้านนี่มาเด้อครับ มากินน้ำผมใครจะกินน้ำ ใครจะกินด้วยเตรียมตัวเลยครับ ว้าว คือหลายแถพี่น้อง แม่ง กินเหมือนบนนอกบ้านนี่ อืม โอ้โหโอเคแล้วครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยมีไข่น้ำปะ โอเคอันนี้เป็นไข่แดงเค็มนะครับ อืม ชิมมังบ่ปะโอ้บ่ชิมหรอกเทลงไปเลย กดลงไปครับ ไข่แดงเค็ม ไข่ดองที่ยังไข่ดองอ่ะนะพี่น้อง แซ่บแท้ นี่ นี่ มาบาดเนี่ย ตักซิมทวนตัว โอเคครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย อืม อืม กรอบ อืมแซ่บครับแซ่บ ไข่ อืม เพื่อนี่ครับแต่ว่า ขาดที่เด็ดป่ะ ถ้าได้เป็น อืมเสียดายเลย ขึ้นล่าแล้วพี่น้อง อืมขายอีกอาทิตย์หนึ่งพอดีเลยว่ะ นั่นน่ะเห็นว่าข้างล่างเริ่มใสแล้ว เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะครับ มานะครับมากินยำน้ำกันครับ โอเค